สวัสดีครับพี่น้องครับ เอ่อ morning ตอนเช้า ถ่ายอยู่บ้านเฮากับสิประมาณ เอ่อ เก้าโมง อ่ะ ประมาณเก้าโมงเช้าครับ แต่ว่าอยู่ญี่ปุ่นตอนนี้สิบเอ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงมื้อนี้บรรยากาศก็คือ ฝนลิ่นปล่อยๆ บรรยากาศแบบดีแฮงพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เฮาอยู่เป็นบ้านอยู่ทั้งภู อยู่บนภูเลยนะครับ บ้านบนภู อันนี้คือประเทศญี่ปุ่นนะครับ อยู่ญี่ปุ่นที่พี่น้องอยู่ญี่ปุ่น
มันเป็นอีกจังหวัดหนึ่ง
<coughs> แมนแต่ว่า
จังหวัดกุมมะ
เหมือนเออเป็นเป็นต่างจังหวัดต่างจังหวัดกุมมะใช่ไหมจังหวัดกุมมะนะครับเขามาอยู่นี่ก็หลายขึ้นแล้วนะครับ ก็อันนี้คือว่าเป็นพี่ที่ที่เพิ่นดูแล เป็นบ้านที่อ่าเฮาได้นอนได้อยู่อยู่หมู่นะครับ <coughs> โฮมสเตย์
เป็นโฮมสเตย์
เป็นบ้านตากอากาศโอ้แบบบรรยากาศดีพี่น้องบรรยากาศดีแห้งฝนกับปล่อยปลาย
ฝนตกนั่น
สองสามมือบางหันนี่คือแดดเนาะแดดฮ้อนแห้งพี่น้องฮ้อนมื้อนี้เริ่มฝนแล้วเริ่มฝนมันเป็นช่วง อ่าช่วง summer ช่วงหน้า
ซัมเมอร์หน้าร้อน
ร้อนนะครับขนาดหนาวคืออยู่บ่ได้เลยพี่น้องหิมะอีหยังนี่หนาวแห้งว่าซั่นติดลบนี่พี่น้องอันนี้บรรยากาศ ก็วันนี้วันที่สิบแล้วนะครับ
วันที่สิบ
พรุ่งนี้เราก็ เดินทาง
เราจะเข้าโตเกียวก่อนพรุ่งนี้
อ่าเข้าโตเกียวพรุ่งนี้เดินทางเข้าโตเกียวแล้วก็เดินทางกลับไปฮอดอ่าบ้านเฮาก็สิประมาณสิบสอง สิบสอง
สิบสองสิบสามประมาณนั้น
เอ่อสิบสอง สิบสาม ประมาณนี้นะครับ ถือว่ามาดูงานมา พักผ่อน อืม ประมาณอาทิตย์หนึ่งที่เข้ามานะครับ ก็จะกลับบ้านอยู่บ้านกะมีการอัปเดตตลอดเด้นะครับวงเฮาก็อัปเดตตลอดผู้ลางคนว่าเอ้าวงหมอลำสั้นเราคือเงียบแท้วงอื่นเขาคือตึมตั้มตึมตั้มเออเขาคืออันโพสทึ่งฉากโพสทึ่งอันเครื่องเสียงโพสนั่นโพสนี่เวที
อย่าบอกปล่อยฉากแน่
สั้นเราเฮ็ดอีหยังอยู่คือเงียบแท้บ่ได้เงียบเด้ครับพี่น้องครับฉากเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉากเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เรายังไม่เปิดใช่อ่า
อื ม
เอา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
รอขึ้นเวทีอ่าเหลือติดตั้งนะครับฉากเรียบร้อยแล้ว
เหลือเหลือติดตั้ง
ชุดเราสั่งเอ่อตัดแล้วดิพี่น้องทีมงานเรากำลังเฮ็ดอยู่นะครับ นักดนตรีเขากำลังซ้อมเพราะว่าเพลงทุกสคริปต์ทุกอย่างเราส่ง ส่งมอบไปหมดแล้วนะครับแดนเซอร์ก็ซ้อมอยู่ดิ
เดี๋ยวก็เริ่มซ้อมแล้ว
บ่แม่นว่าบ่ซ้อม ซ้อมแล้วนะครับซ้อมแล้ว
ซ้อมแล้ว นะครับ
ศิลปินวันที่สิบเจ็ด ตอนนี้คือเป็นช่วงแจกบท ช่วงแจกบทไปแล้วให้ทุกคนไปเหตุการณ์บ้านวันที่สิบเจ็ดเราจะซ้อมลำเรื่องนะครับลำสองเรื่องซ้อมสองเรื่องสิบเจ็ดกลับไปเนี่ยคือซ้อมลำเรื่อง นะครับกับศิลปิน ทุกอย่างดำเนินการปกติ เหตุงานดิพี่น้องมายุ่งสิมาพักผ่อนเนี่ยผู้ลางคนว่า
ประสานงานตลอดเจ้าภาพก็ติดต่อมาได้คือกัน
เจ้าภาพก็สามารถโทรมาได้เพราะว่ามันเป็นมันเป็นเครือข่ายลิงก์อ่าลิงก์กันนะครับเจ้าภาพก็สามารถโทรมาได้ผู้ลางคนว่าโอ้ยอันอันหัวหน้าเขาไปอันปะตั้งประเทศอันโทรไปกับบ่ติดบ่มีผู้ใดรับรับเด้พี่น้อง
โมโนริง ใช้ผ่านไวไฟ นะเอาขอบคุณเมื่อวานจากอำเภอแวงน้อยหนึ่งคิวงาน
รับคือเก่า เอ้า มื้อวานนี่ก็งานเขาเอองานเขาแล้วอำเภอแวงน้อยแม่นบ่เออหนึ่งคิวงานนะครับ
อ่า แวงหน่อยหนึ่งคิวงาน ครับ
เห็นเงียบๆจังซี่นี่พี่น้องงานเขาเรื่อยๆเด้แต่ว่าเฮา
แล้วก็ เดี๋ยวรออัปเดต
เฮาบ่ทันได้อัปเดตซื่อๆที่กลับไปจังสิอัปเดตให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบนะครับ
งานมินิ งานมินิ
งานมินิก็มี
งานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีเข้าแล้วเรียบร้อยอำเภอกันทรลมศรีสะเกษเข้าแล้วเรียบร้อย
แมน เออ มินิกับมีพี่น้องช่วงเดือนสิงหากันยาเนี่ยก็มีมินิเดี๋ยวคิวงานที่อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ทราบกันแล้วก็คิวงานที่เราเปิดไปก็คือเดือนตุลาคมเปิดไปแล้วครับพี่น้องครับ
ตุลาคม ตุลาคมเหลืออีกสองมือเท่านั้น
เหลืออีกสองมือว่างสองมือบุญกฐินนะครับตุลาคมนอกนั้นเต็มนะครับพี่น้องครับ
บุญกฐินพี่น้องติดต่อได้ พฤศจิกายังว่าง
พฤศจิกาก็ยังว่างอยู่ฝากพี่น้องไปน้ำเด้อผู้ใดอยากได้หมอลำนะครับราคา อ่าสองแสนกว่าๆ
เอาอย่างนี้
อืม
ช่วงโปรโมชั่นก่อนเปิดวงให้ราคาพิเศษเลย
เฉพาะเดือนพฤศจิกา
อ่า
เป็นพิเศษเลยผู้ใดอยากได้เดือนพฤศจิกาผู้ใดจ้างหมอลำ ฝากโทรมาแล้วก็ทุกเดือนก่อนเปิดฤดูกาลราคาพิเศษ
พิเศษ
ราคาพิเศษนะครับ
ถ้าเปิดขั้นเปิดวงเดบัดนี้
คันเปิดวงไปแล้วบัดนี้ราคากะสิตามตามอันนี้ได้บัดเนี่ยเออ
กจิมีขยับไปในจักน้อย
กะสิมีขยับขึ้นจักน้อยแต่ว่า
เออ
คันพี่น้องจ้างก่อนเปิดวงได้ราคาพิเศษแน่นอน
ถือว่าเป็นของสัมมนาคุณให้กับ
แมน
เจ้าภาพ
สัมมนาคุณให้กับทีมงานเจ้าภาพนะครับเอาฝากไว้น้ำนะครับ
เอาเปิดวงเดบัดนี้ประชาสัมพันธ์เปิดวงมือใดแน่
เปิดวงวันที่สี่ตุลาคม คือเก่า นะครับ
เอาคือเก่าจังไดคือว่ามีสองเวทีปีนี้
เอ้า ลืมบอกพี่น้องปีนี้มีสองเวที
ไม่บอกว่าเป็นเวทีอะไร
เปิดฤดูกาลสารวันเทิงศิลป์มีสองเวทีครับ
ประชันกัน
ประชันกันครับ
เอา หรือว่าจะเป็นซานเล้าสอง
อ้าวไม่รู้ครับ
เอาเอาแล้ว
รู้แค่ว่ามีสองเวที
เอาแล้วบาทนี้
ฝากติดตามไปน้ำครับพี่น้องครับเปิดวงวันที่สี่ตุลาต้องมาให้ได้บ้านอุ่นอำเภอจตุรพักษ์แม่นจังหวัดร้อยเอ็ดเอ้าโอเคครับพี่น้องครับอัปเดตให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบนะครับ บ๊ายบาย